โอเค ต่อมาการ control เครื่องนะครับ เอ่อ ให้ทุกท่านกดปุ่มนี้ไว้ก่อน นะให้มันมีไฟกระพริบก่อนนะครับ กันเหนียว นะครับ จริงๆแล้วแค่เปิดเครื่องกลับ home มาเนี่ย เราสามารถเลือก auto แล้วกดสตาร์ทได้เลย เครื่องมันก็จะทำงานนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวลองหัด move เล่นดูก่อนนะครับ เคลื่อนที่แกนดูก่อน โดยเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็เปิดตัวนี้นะครับ เลือก jog อ่า ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น jog ตามชื่อปุ่มนะครับ กด X แนวนี้คือ X บวกนะครับ หรือว่าแกน X เคลื่อนที่ไปทางขวาดูนะครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าว่าไม่มีอะไรขวางขวางใบมีดหรือขวางแกนนะครับ อย่างวางเค้กอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ย อ่า ผมจะเลื่อนไปตรงกลางเพื่อให้ง่ายต่อการ การซ้อมมือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากกลับ home อย่างที่ผมบอกสามารถสตาร์ทเริ่มต้นทำงานได้เลย ขอแค่เราเลือกโปรแกรม นะครับ อันนี้คือ Y นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับ เริ่มดูค่าตัวเลขนะครับ กด Y อ่าไปทางบวก แล้วก็สังเกตแกนว่ามันวิ่งไปทางไหนนะครับ Y บวก Y ลบก็คือถอยหลัง นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แกน Y เดินหน้าถอยหลัง ก็ดูค่าตัวเลขกดเบาๆพอนะครับ เพื่อ กดแต่ปล่อยเพื่อเช็คดูก่อนว่า มันเคลื่อนที่ประมาณ ไปทางไหนนะครับ x นะฮะ y เอ้ย x ลบนะครับ อ่า x ลบ แล้วก็ z นะครับ z ตอนนี้เป็นศูนย์ก็กดขึ้นไม่ได้ละ เพราะว่าแนวแนววิ่งลงมันก็จะเป็นค่าลบเห็นไหมครับ กดเบาๆนะครับ เพราะว่าลบเนี่ยก็คือมีดมันวิ่งลงอย่างนี้เลยนะ นะครับ ความเร็วสูงสุดในการ jog เนี่ย ผม fix ไว้สำหรับผู้ใช้งานนะครับ ไม่ให้เร็วเท่า auto นะครับ เพราะว่าการแบบกดปุ๊บแล้วเครื่องมันวิ่งวิ่งเร็วเกินไป มันจะทำให้เครื่องเสียหายนะครับ เลขสี่นะคะสี่คือการหมุนใบมีดนะครับ ดูนะฮะ อ่า ครับ alarm นะครับ เกิดจาก มันสุดมันหมุนได้แค่นี้นะครับ ของแนวนี้นะครับคุณต้องหมุนไปอีกทาง นะครับ ก็คือมันมีเต็มที่ค่าแค่สามร้อยหกสิบนะครับ อันนี้เราก็จะลองหมุนดู เห็นไหมฮะพอหมุนใบมีดใบมีดก็จะหมุน ถ้าคุณหมุนคุณควรจะเช็คดูเห็นไหมครับ อันนี้ Z มันอยู่ไอ้ตรงนี้เห็นไหมถ้ามันหมุนมามันอาจจะชนชนตัวถังนี้ได้นะครับ ต้อง ต้องระวัง นะครับ ต้องระวังถึงแม้ว่าผมจะทำเงื่อนไขดักไว้แล้วก็ตาม นะครับ แต่ว่าผู้ใช้ควรจะหัดหัดระวังเองนะครับ Home ผมจะเลือก Home แล้วกลับ กลับไปที่ Z นะครับ หรือกด Z ทีเดียวเพื่อยกไปที่ศูนย์ ใบมีดมันจะได้สูงพ้นถังนะครับ ใบมีดสูงพ้นถังแล้วผมจะได้สาธิตการหมุนได้สะดวกสะดวกครับ ก็คือมันมี limit ของมันคือหนึ่งรอบนะฮะ นะฮะ ผมจะกดให้ดู กดหมุนใบมีดนะครับ อ่า นี่นะฮะ อันนี้คือสุดของมันนะครับ ผมก็กดกลับ ก็คือมีดมันจะได้สามร้อยหกสิบองศาพอดีนะครับ เพราะว่ามีดมันทำมุม ข้างละร้อยแปดสิบนะครับ โอเค อันนี้คือโหมด jog นะครับ โหมด jog เดี๋ยวเรามาดูโหมด เอ็ม พี จี กันต่อไป